สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะพลเอกธีรยุทธ์จินหิรัญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นผู้แทนมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้รับจากพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้กับกำลังพลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่ส่วนกลางและผู้แทนหน่วยในสนามเพื่อเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานและเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาแขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน